สวัสดีครับมาเจอช่องแจกกับจอยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเข้าครัวกัน มีเมนูไส้อ่อนย่างครับ ไส้อ่อนประมาณกิโลนึงซื้อมา เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เราจะทำยังไงไส้อ่อนเราถึงจะไม่คาวแล้วก็นุ่มอร่อยนะครับ ไปดูกันครับ โอเคครับก่อนอื่นเราจะมาล้างไส้กันก่อนนะ ไส้ตอนนี้เราซื้อมา ประมาณเจ็ดขีด เจ็ดขีดกว่า เกือบเกือบโลเลย ผมก็จะใส่นี่นะครับน้ำส้มสายชู หมดเลย เกลือครับ ขยำขยำ เราจะล้างเมือกความคาวมันออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยเอาไปต้ม ขยำใส่เกลือกับ น้ำส้มสายชูนะครับ โอเคเราจะมาล้างไส้กันนะครับทีนี้ พยายามล้างเมือกคาวมันออกให้หมดนะครับ พวกอะไรที่เป็นเลือดเลือดพวกผักผืดอะไรพวกนี้ต้องเอาออกให้หมดเลย จะได้ไม่คาวนะ ล้างต่ออีกสักสองสามน้ำนะล้างน้ำสะอาด ให้มันสะอาดไปเลย จะดึงฉีกตัวนี้ออกหน่อย เริ่มสะอาดแล้ว ขยี้ออกมาเลย พวก เลือดพวกอะไรต่างๆก็ขยี้ออกนะพยายามให้สะอาดที่สุด สะอาดละ น้ำมันจะเริ่มใสแล้วนะครับ เนี่ยเริ่มใช้ได้แล้ว เราจะไปดูกันต้มกันนะครับทีนี้เราจะต้มไส้ตั้งหม้อให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็เอาไส้ลงต้มนะครับ ได้แล้วครับไส้ของเรา ไส้อ่อนที่ล้างแล้วก็จะประมาณนี้ครับ มีความสะอาดไม่มีพวกเลือดพวกอะไรละ เราก็พร้อมที่จะเอาไปต้มให้สุกครับ แล้วเราค่อยมาหมักย่างอีกทีครับไปดูกันครับ ใส่เกลือลงประมาณช้อนหนึ่งครับ รอเดือดนะครับ ค่อยเอาไส้ลง ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับ เราก็จะมาเตรียมซอสหมักเนาะ ก็จะมีรากผักชีพริกไทยครับ พริกไทยดำ ก็น้ำตาลปี๊บ ซอสหอยนางรมครับ ซีอิ๊วขาว แล้วก็มีผงปรุงรส เครื่องปรุง วันนี้เราจะหมักซี่โครงด้วยนะครับ เตรียมเลย รากผักชีครับ หั่น แล้วเราก็จะเอาลงตำนะครับ รากผักชีลงก่อน รากผักชี พริกไทยดำลงไปครับ ตำให้เข้ากัน อืม เริ่มหอมแล้วครับ สูตรหมักของเรา อ่า ระหว่างนี้หม้อมันเริ่มเดือดแล้วครับ ผมจะเอาไส้หมูลง ต้มก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำต่อลงไปเลย ปิดฝาเลยนะครับ ต่อที่เครื่องหมักของเราครับ ขอพริกไทยละเอียดนะ ผมก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เริ่มเป็นน้ำแล้ว ใส่น้ำมันหอยครับ ช่วยให้มันเนียนขึ้นนะ น้ำมันหอยเนี่ย ซีอิ๊วขาวครับ ผงปรุงรส แล้วค่อยชิมดูก่อนนะครับว่ามันโอเคหรือเปล่า แล้วค่อยปรุงรสอีกทีนะครับ ได้แล้วครับ น้ำหมักของเรา หมูประมาณโลนึงน่าจะพอเนาะ ในการนะครับชิมรสครับ อืม เริ่มนัวแล้ว ขอนัวอีกนิดนึง ใส่ผงปรุงรสเข้าไปครับ มันจะหอมนะ สูตรนี้ลองเอาไปทำดูนะครับ ผมก็ปรับปรุงมาจากในเน็ตแหละ หาจากในเน็ตหลายๆสูตรแล้วมายำรวมกันเอาของที่เรามี ของบางอย่างเราไม่มีเราก็ไม่ใส่นะครับ หลักๆก็จะเป็น พริกไทยเนาะมี มันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บครับ แล้วก็รากผักชีขาดไม่ได้เลยหอม บางสูตรเขาก็จะมีเม็ดผักชีด้วยนะครับ เรียบร้อย น้ำหมักของเราพร้อมแล้วครับ รอไส้หมูของเราก็เริ่มใกล้จะได้แล้วครับ อีกสักประมาณห้านาทีเราจะปิดแก๊สนะครับ ต้มให้สุกเลยนะครับ โอเคเริ่มได้ที่ครับผมก็จะปิดแก๊สแล้วครับ ชึบ ในการครับ ไส้หมูของเราก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปหมักนะครับผมจะตัดตัดเป็น วงเป็นวงแล้วก็จะเอาลงหมักนะครับทีนี้ นี่โอ้โหสวยงามครับ สวยงามหน้าตาเริ่มโอเคแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหมัก กับน้ำที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ น้ำซอสเมื่อกี้ สวยเลยครับ ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ เริ่มหอมแล้ว ตักขึ้นใส่กะละมังอีกชุดหนึ่งครับ โอ้โหได้เยอะเองนะเนี่ย เจ็ดขีดครับ โอ้โหควันขโมงเลยนะครับเดี๋ยวรอมันเย็นอีกแป๊บนึงครับผมจะมา หมักนะครับ ผมจะเริ่ม ตัดไส้แล้วนะครับทีนี้ ตัดเป็นวงๆพอดีย่างเนาะ นี่สวยงามครับ โอเค กุดเสามาแล้ว
อยากมีส่วนร่วม
ไส้ย่าง โอ้ยน่าอร่อยมาก
เป็นไงสวยใช่ไหมไปแมคโครแต่เช้าเช้า
สวยสวย
ได้วัตถุดิบดี
นี่ ก็จะตัดเป็นวงๆประมาณนี้นะครับ น้ำซอสที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ ผมจะหมัก ไส้แล้วก็หมักตัวซี่โครงด้วยนะครับ นี่น้ำซอสของเราซอสหมัก
น้ำซอสเข้มข้นมาก
สวยงาม ไส้น่าจะโอเค เดี๋ยวเราจะหมักไว้สักประมาณสิบนาทีนะครับ แล้วเราก็จะไปก่อ ก่อไฟเพื่อทำเตาย่างนะครับ ก็น่าจะพอดีเนาะ นี่ซี่โครงหมูด้วย หมักสูตรเดียวกัน
ว้าว
ชื่อ
วันนี้ได้กินอร่อยแน่นอน
แต่ต้องย่างไฟอ่อนหน่อยนะซี่โครงเพราะว่ามันยังไม่สุก แต่ไส้มันสุกไปแล้ว ซี่โครงเราย่างแบบดิบไปต้องย่างไฟอ่อน โอ้หอมพริกไทยอ่ะ
กลิ่นพริกไทยหอมมากเลยเนาะ
อืมหอม
หอมมากเลยค่ะทุกคน ตอนหมักก็หอมแล้ว
ใส่ นวดให้เข้ากัน นะครับ
นวดนวดนวดไปเลย
มีน้ำตาลอะไรต้องย่างไฟอ่อนหน่อย
อ๋อ น้ำตาลปี๊บเหรอคะ
อ่า ข้อดีของการปรุง น้ำแยกแบบนี้ก็คือมันมันชิมได้ ชิมน้ำได้ว่ารสชาติพอดีหรือยังเนาะ
อืม
คือถ้าเราเทลงในหมูที่ดิบเลยเราก็ไม่ค่อยกล้าชิมเท่าไหร่ แต่ถ้าเราปรุงน้ำข้างนอกมันก็จะ ชิมได้โอ้โหหอมมาก
หอมพริกไทยมาก
พริกไทยกับรากผักชี โอ้โหสีสวยแล้ว ดูครับทุกคน
เมนูวันหยุดสุดขีด
มา หมักไว้สัก สิบยี่ หมักสองเมนูครับวันนี้
ว้าว
ไส้ย่างกับ ซี่โครงย่าง พร้อมพร้อม เดี๋ยวเราจะไปก่อไฟกัน
หอมมาก
ก่อเตาถ่านกันข้างนอกแล้วก็จะย่างนะ เดี๋ยวเราจะมาทำส้มตำแล้วก็ ไส้ย่างอร่อยอร่อยอร่อย <laughs> ไปดูกันครับ เดี๋ยวไปก่อไฟกัน เจอกันข้างนอก จุดไฟกัน
จะจุดไฟแล้วนะ
เดี๋ยวจะเป็นคนดังแล้ว
เริ่มงานร้อนแล้ว
เป็นคนดังไฟ
นี่คือทำเลย่างของเขานะ ใต้ต้นมะม่วง
ย่างนู่นดีกว่าตรงนี้ร้อนว่ะ เปลี่ยนทำเลหน่อยตรงนี้จะได้ สว่าง
เอาล่ะค่ะ
เออย่างตรงนี้
ถ่านนี้พี่จ่อยได้มาจากบ้านที่ต่างจังหวัดเลยนะ <laughs> มาเป็นกระสอบ
ว้ารอรอ เดี๋ยวจะเป็นลมก่อน มา เราจะมาเริ่มย่างกันแล้วครับไฟได้แล้ว ย่างไฟอ่อนๆเนาะ ไส้ของเราครับ
แต่กล้องมาแล้ว
ร้อน
หวานฉ่ำมาก
อืม
หวานไหม
อืม
เย็นด้วย
ย่างไฟอ่อนๆ หมดไหมเนี่ยรอบเดียวเนี่ย
น่าจะหมดนะ เห็ดอันใหญ่อยู่ หอมมาก หอม เริ่มหอมแล้วอะแค่เพิ่งย่างนะเนี่ย
มันไม่ย่างนานหรอกเพราะมันสุกแล้ว แต่ตัวซี่โครงอาจต้องย่างนานหน่อย ดูดิ เกือบโลแล้วเนี่ยเจ็ดขีดกว่า
เขาก็หมักต่อเลย
เสียดายน้ำหมัก ดู
โอ้โห หอมพริกไทยมาก
โอ้โหสุดยอดเลยครับน้ำหมักเรา โอ้โหเริ่มเหลืองแล้วแป๊บเดียวเอง ใส่ย่าง
กับใส่ยากกับ ซี่โครงหมูย่าง
ไส้มันสุกแล้วอ่ะจริงมันก็ย่างให้มันเหลืองๆหอมๆแหละ
อ๋อ
เพราะเราต้มให้สุกแล้วไง แต่ว่าไม่ได้สุกจนเปื่อยนะก็สุก
เริ่มเหลืองแล้ว
ประมาณนี้
เริ่มสีสวยแล้วค่ะทุกคน
เหลืองครับ
ดูความสวยงามนะคะของไส้ย่างของเรา
มันต้องพลิกเร็วๆหน่อย ไม่งั้นไหม้
หอมมาก
ตอนมีน้ำตาลไง มันจะออกเหลืองๆแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว
เป็นยังไงคะ
ลุกบาบาบเลย
ยิ่งร้อนอยู่แล้วใช่ไหมพ่อ
เออ
ยิ่งหนักกว่าเดิม แตงโมช่วยได้นะคะ แตงโมเย็นๆนะทุกคน
เหลืองแล้ว
เริ่มสวยแล้ว น่ากินจังเลย ตอนนี้พ่อครัวหัวป่าจะเป็นพ่อครัวหัวไหม้แล้วนะคะทุกคน
ร้อน มันไหม้เร็วเหมือนกันนะเนี่ย ต้องออกจากไฟนิดนึง จะหอมแล้วนะ
น่ากินแล้ว จะได้ที่แล้วใช่ไหมพ่อ
ใกล้ได้ละ
ความแรงของไฟ กับอุณหภูมิวันนี้
บอกเลยว่าอร่อยแน่นอน
หอมมาก สวยมาก ว้าว
น้ำตกแซ่บๆเลย
น้ำเดือดปุดๆๆเลยนะคะ
ดูดิน้ำไหลออก
อืม
เดี๋ยวอีกสักประมาณสองนาทีสามนาทีก็ออกละได้การละจริงๆมันสุกแล้วอ่ะเราย่างให้มันหอมไม่เฉย ไส้มันสุกแล้วเพราะว่าโอ้ย ตัวนี้ลืมพริกดำเลยปลามันก็จะไหม้เร็ว
สุก ได้ที่แล้วนะคะ นี่สวยไหมทุกคน สีสวยน่ากินมาก เริ่มทยอยสุกบ้างแล้ว
ตอนนี้ก็น่าจะสุกแล้วจริงมันสุกแล้วเราย่างให้มันหอมไม่เลย เนี่ยได้การแล้วนั่นแหละ ย่างมันหอมมันกรอบขึ้น
นี่ อื
ได้การเลย
ม น่ากินจังเลย ก็เริ่มย่างกระดูกหมูนะคะ หอมมาก
ย่างซี่โครง ครับ หน้าตาน่ากินอ่ะ
ว้าว เหลืองมาก
ฉ่ำๆเลย
ฉ่ำมากๆเลยพ่อ
หอม
สมใจอยาก
เดี๋ยวไปทำส้มตำกินกัน
ซี่โครงหมูของเรา นะคะ ย่างไฟอ่อนๆ หอมมาก กลิ่นพริกไทย ชัดเจนมาก
โอ้โหฉ่ำมากครับ ดูดูใกล้ๆครับ ดูดิ ไส้ย่างของเรา เป็นกับแกล้มกับข้าวก็สุดยอดนะเนี่ย มาชิมดูสักชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวเรามาตำส้มตำกัน อืม อร่อยว่ะ
แหม ฉ่ำๆ
จริงมันสุกแล้วแต่เราไปย่างเอากลิ่นเอานั่นเฉยๆหอมๆไม่เฉย แห้งหน่อย มาครับทำส้มตำกินกัน เมนูไส้ย่าง โอ้ตัวนี้กรอบเลย กรอบ อื้อหือ
ฉ่ำมาก
ฉ่ำ
แอบชิมอีกแล้วแอบชิมอีกแล้ว
แซ่บ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เมนู ไส้ย่างเนาะ แล้วก็กระดูกหมูย่างเดี๋ยวเราจะทำส้มตำแล้วก็ กินข้าวครับ อืมอร่อยนะ สำหรับใครชอบเมนูนี้ก็ลองเอาไปทำกินดูนะครับ จริงมันก็ทำยากอยู่ แต่ว่าก็ไปเนาะ
อืม
นะเมนูนี้ครับ สำหรับสูตรนี้ผมว่าโอเคนะไม่คาวเลยนะครับ อืม อร่อย ย่างกรอบๆก็อร่อยเหมือนกันอืม อืม กินไม่หยุดเลย <laughs> โอเคครับ
กินจริงจังมาก
ขอบคุณครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อจะได้ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างเรานะครับได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆแล้วก็ หาอะไรอร่อยๆมาเป็นสูตรให้ทุกคนได้ไปลองทำดูนะครับ
อร่อยจริงแหละดูจากหน้าก็รู้
อร่อยอร่อย ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้เตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องแจ๋วกับจอย ขอบคุณครับไปแล้วเย้ อร่อยว่ะ กินกินกิน
หืมจริงจังมาก
หิวพอดี หอมว่ะ
แต่กล้องก็แอบชิมแล้วอร่อยมาก
อืมหอมไม่คาวเลยนะอร่อย เรียบร้อยครับเมนูของเราวันนี้อืม ซี่โครงย่างครับ ส้มตำ มีไส้ย่างของเราครับมีน้ำจิ้มแจ่วด้วย
แต่แซ่บ
น้ำจิ้มเปรี้ยวเนาะเปรี้ยวหวาน ไส้ย่างของเราพระเอกของเราวันนี้ครับ มีส้มตำโอ้โหสุดยอด มีผัก
กับข้าวเหนียว
ขอบคุณครับทุกคนไปลองทำกินดูนะครับ
ร้อน
อร่อยอร่อยสูตรนี้ไม่เหนียวเลย นุ่มมาก ดูดิ นี่ซี่โครงหมูก็ฉ่ำๆเลยนะครับ สุดยอดสุดยอดไปลองกันดูครับ ขอบคุณครับ